เรื่องที่อยากจะพูดวันนี้เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการประท้วงนะคะสงครามอิสราเอลฮามาสนะคะโดยนักศึกษาในมหาวิทยาลัยทั่วสหรัฐประเด็นที่เรียกร้องก็คือ1นะคะเลิกสักทีเหอะไอ้ที่อิสราเอลเนี่ยทำสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตรงนี้ไม่เห็นด้วยนะคะ
เรียกว่าเรียกร้องเพื่อสิทธิของชาวปาเลสไตน์แต่อิสราเอลก็ยังไม่หยุดยั้งมือ
การประท้วงแบบนี้มันจะสามารถส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างประเทศของสหรัฐต่ออิสราเอลได้หรือไม่นะคะเรื่องที่2ที่เราจะคุยกันนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือต่อมาเลยค่ะเรื่องคุณทรัมป์ของอาจารย์
คดีที่กำลังดำเนินพิจารณาอยู่ตอนนี้คดีที่ Hush Money คือคดีใช้เงินปิดปากนะครับมันหมายความว่าอย่างไร
มันมีแง่มุมของกฎหมายอะไรบ้างนะคะที่เราควรจะต้องติดตามแล้วก็จะส่งผลกระทบอย่างไรหรือไม่ต่อการเลือกตั้งอเมริกาที่จะเข้ามาถึงนี้นะคะ